ษาธิการ ท่านวิโรจน์ จิวะรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้จัดทำโครงการกระทรวงศึกษาธิการร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน ผู้ประสบอุทกภัย ในจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันนี้ ทางอาชีวศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รวบรวม ประกอบด้วย สุขาลอยน้ำจำนวน 12 หลัง เรือไฟเบอร์จำนวน 40 ลำ เสื้อชูชีพจำนวน 200 ตัว ถุงยังชีพ 1,024 ถุง ในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญพระท่านบุญรื่น ศรีทะเล ได้กรุณากล่าวเปิดโครงการดังกล่าวให้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะกับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านวิโรจน์ จิวะรังสรรค์ ท่าน ประธานคณะกรรมการ อาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท่านนายกเทศมนตรีพร้อมคณะ สมาชิกสภาเทศบาล จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่าน ผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดโครงการ กระทรวงศึกษาธิการร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วม วิกฤตของประเทศในขณะนี้รู้สึกว่า หนักหนาสาหัสนะคะ แต่ที่ได้สัมผัสมาตั้งแต่เริ่มแรก น้ำท่วม ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจ ในความ รักความสามัคคี ที่พี่น้อง ชาวไทยทั้งประเทศมีต่อกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่ละจังหวัดที่ถูกน้ำท่วม จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นจังหวัดที่ โดนตั้งแต่นกเต็นมานะคะ แล้วก็สู้กันมาตลอดจนถึงณวันนี้ ท่านผู้ว่าก็เอาไม่ไหวนะคะ ส่วนที่อยู่ในพื้นที่สู้กันอย่างเต็มที่ก็เอาไม่ไหวเหมือนกัน ดิฉันไป ร้อยเอ็ดเมื่อคืนนี้นะคะก็ลุยน้ำแล้วก็ไปตำบลดินดำจมอยู่กับน้ำเป็นเดือนแล้ว คิดว่า มีแต่ที่ไร่ที่นาจมอยู่ในน้ำนะคะพอไปดูแล้ว บ้านทั้งบ้านเลย จมอยู่ในน้ำเป็นเดือน อันนี้แหละนะคะ ที่ บ่งชี้ให้ทราบว่าพวกเราเนี่ย สู้ ชีวิตอย่างเต็มที่ในการที่จะเอาชนะภัยพิบัติในครั้งนี้ ดิฉันไม่ได้กลับมา เพราะว่าสสอีสานได้ตั้งศูนย์เพื่อจะช่วยแบ่งเบาภาระรัฐบาล ศูนย์รับบริจาค จากภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่องค์การบริหารจังหวัดสระบุรี เราก็ได้รับความร่วมมือ จากนายกองค์การ พร้อมคณะ สมาชิกสภาจังหวัดสระบุรี และก็ทุกภาคส่วน และก็ของบริจาค ทยอยกันเข้าไป 20 จังหวัด 126 เขต ของสส อันนี้แหละเราแบ่งกันแบ่งโซนกันนะคะดิฉันไม่ทราบว่าโซนของภาคเหนือนั้น ที่ตกลงกันก็คือทำศูนย์อยู่ที่ จังหวัดนครสวรรค์ ไม่ทราบว่าก้าวหน้าไปได้ขนาดไหนแต่ของเรา รู้สึกภาคภูมิใจมาก แล้วก็อาชีวศึกษา เป็นแรงที่เข้มแข็งเป็นปึกเป็นแผ่น บวกทั้งกศน.ในแต่ละจังหวัด นะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกันอย่างไม่มีเวลาพักผ่อน กำลังจากอาชีวะจังหวัดสระบุรีไม่ว่าจะเป็นเทคนิคไม่ว่าจะเป็น สารพัดช่างการอาชีพทุกอำเภออยู่ที่ไหนเอามา ผลัดเปลี่ยนกันในการที่จะบรรจุถุงยังชีพเสร็จแล้วเราไม่ได้เอาเข้าดอนเมืองนะคะเพราะว่าดอนเมืองเนี่ย เป็นศูนย์ที่ วุ่นวายมากเลย แต่เราก็ปรับทุกวันให้มันเข้าที่เข้าทาง แต่ของเราที่สระบุรีนี้ รู้สึกว่าเป็นเอกภาพที่ดีมาก ผลัดกันทำงานเปลี่ยนกันเป็นรุ่นเป็นรุ่น เสร็จแล้วก็เอาออกไปช่วย เหลือพี่น้องประชาชนจังหวัด พระนครศรีอยุธยาจังหวัดลพบุรี เมื่อวานนี้ มีรายงานเข้าจากท่านไพจิตรไปถึงสิงห์บุรี นะคะเราช่วยกันตรงนี้ ของเราก็ได้เป็นภูเขาเลากาเหมือนกันนะคะ อันนี้แหละ ประทับใจมากก็เลยมีโอกาส เล่าให้ท่านนายกฟัง ซึ่งไปรับเสด็จนะคะ เมื่อ ที่วัดเมื่อคืนวานนี้นะคะก็เลยได้เล่าให้ฟังจังหวัดกาฬสินธุ์ กลับมาท่วมอีกแล้ว พี่น้องสองตำบลไม่ใช่ท่วมแต่ไร่นานะคะ ท่วมทั้งบ้านช่อง ไม่มีที่อยู่จมอยู่ในน้ำเต็มเต็มคือตำบล ลำชีเจ้าท่านะคะ เต็มเลย อันนี้แหละนะคะท่านก็บอกว่า ให้รายงานให้ทราบ
มันออกไม่ได้แล้ว
แล้วก็ท่านสั่งมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัด รายงานทุกขั้นตอนรายงานทุกวัน ว่าเราได้ช่วยเหลือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราได้ช่วยเหลือเสร็จแล้วก็เก็บเป็นวันเป็นวันเป็นวันนะคะดิฉันก็สั่งศูนย์ไปยังสระบุรีให้รายงานกันไปเป็นวันถ้าอย่างนั้นท่านไม่ทราบท่านว่าอย่างนี้นะคะคงจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะที่เราช่วยเหลือกันในวันนี้ แต่ดิฉันก็หนักใจหนักใจเพราะอะไรท่านให้พี่น้องได้รับทราบ2
ไม่ได้
เดือนเต็มๆไม่รู้จะไหวไหมนะคะแล้วก็ให้สู้ นะคะไม่ใช่ว่านับตั้งแต่ วันมันท่วมทีแรกมาถึงวันนี้2 เดือนนะคะจากวันนี้ไปอีก2 เดือน นะคะ เราจะแก้ปัญหานี้ได้ไหมก็บังเอิญสมเด็จพระราชินีนะคะพอทอดกฐินเสร็จท่านก็มายืนคุยกับท่านนายก ดิฉันก็เบาใจมากที่ไปด้วยกันท่านก็บอกว่าลูกเหนื่อยไหม สู้นะอย่าถอยเห็นใจมากนะคะ ท่านนายกน้ำตารื้นเลยนะคะ ก็มีกำลังใจขึ้นเยอะ แล้วป๋าก็มาถามท่านนายกเป็นยังไงเหนื่อยไหม อดทนนะ นี่แหละคือชีวิต เราต้องสู้เราช่วยกันสู้ แล้วมันก็จะหายไปเอง อดทนให้มากๆท่านก็ว่าอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะพอ ทอดกฐินเสร็จส่งเสด็จกลับ ป้าลื่น เราไปดอนเมืองกัน อ้าวไม่เปลี่ยนผ้าเหรอคะมีอยู่ในรถเรียบร้อยอันนี้แหละนะคะคือนายก หน้าเนี่ยสิวเต็มทำไมหน้าถึงเป็นสิวอ่ะหน้าสวยๆเนี่ย เรื่องเล็ก ปัญหาพี่น้องสำคัญกว่า สิวไม่สำคัญท่านว่าอย่างนี้นะคะอันนี้แหละนะคะแล้วก็มาเห็นพวกเรา ประทับใจมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาชีวศึกษา ผิดให้เราได้ทุกอย่างต้องการเรือได้เรือต้องการส้วมได้ส้วม นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราไม่ใช่น้อยๆนะคะได้เยอะเหมือนกันดิฉันก็เลยสั่งพีระเพชรบอกว่าให้แบ่ง ไว้ให้จังหวัดกาฬสินธุ์บ้างนะคะก็นำเรียนนายกท่านแล้วล่ะนะคะของที่ได้มาเยอะๆพี่ก็จะแบ่งให้กาฬสินธุ์เพราะว่ากาฬสินธุ์ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน นะคะไม่รู้จะถึงวันไหนแต่ที่ท่วมที่แน่ๆก็คือ3 เดือน4 เดือนมาแล้วนะคะ ไร่นาทางอำเภอร่องคำกำมะลาไสยของชัยก็นำเรียนท่านไปแล้วนะคะท่านก็เลยอยากจะให้ทุกจังหวัดที่ถูกน้ำท่วมสรุปเป็นวันๆเสร็จแล้วทำเป็นเล่มมาให้ก็ยังดีนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้อง ขอบพระคุณเหลือเกิน กรมอาชีวศึกษานะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน ลงพื้นที่ให้เรา โดยไม่ รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะ ท่านทำงานอยู่ตลอดเวลาที่ฉันก็ได้รับรายงานอยู่ตลอดเวลาก็นำเสนอในที่ประชุมและมีโทรศัพท์ไปบอกว่า อย่าระบายน้ำเขื่อนลำปาวดิฉันก็ขึ้นไปนั่งคุยกับรัฐมนตรีเกษตรท่านก็ยกมือไหว้ท่านก็บอกว่าไม่ได้ พี่บุญรื่นไม่ได้ มันเกินพิกัดไปเยอะมากจำเป็นเราต้องระบายถ้าระบายออกไปถึงขนาดนี้พี่ท่วมแน่ๆอดทนเอานะพี่นะบอกพี่น้องประชาชนในแถวที่ถูกน้ำท่วมให้อดทน กรุงเทพ พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี ลพบุรี อาการหนักกว่าเรามากนะคะอันนี้แหละเราก็พออยู่ได้และก็บังเอิญพี่น้องประชาชนน่ารักมากนะคะถึงแม้ว่าตัวเองจะจมอยู่ในน้ำพี่น้องตำบลดินดำเมื่อคืนนี้นะคะก็บอกว่าไม่เป็นไรเห็นใจพี่น้องชาวภาคกลางอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราประทับใจนะคะของเขาน่ะน้ำมันมาจากไหนไม่รู้นะคะวันละ 15,000 ลูกบาศก์ 16,000 ลูกบาศก์
โถส้วมก็จะไปติดตรงที่ไปตั้งเลย
อันนี้อีกแบบหนึ่ง อันนี้จะอีกแบบหนึ่ง6 ถังครับจะมีแบบ6 ถังมีแบบ5 ถัง
ตอนนี้กาชาดทำโรงครัวอยู่ที่กาชาดแล้วทอยไปส่ง 3 มื้อ ทำแต่ตี 5ไปส่งเช้าแล้วส่งเที่ยงแล้วก็เย็นตอนก็ทำงานกลับมาส่งที่นาฏศิลป์ให้เด็กตอนนี้เด็กไป
เอาเรือไปโชว์ลำลงด้วยสองลำนะ
ขอเรือลงสองลำนะลูกนะ
ก็ ถุงยังชีพท่าน ที่ แล้วก็เวลาขนของเข้าไป
นี่วะนี่ เรือบ่นี่
เขามากินข้าวเสร็จเขาก็พายกลับไปอยู่บ้านเขา
บ่ครับ
จะเป็น
หนักไหมลูกเรือหนักไหม ไหนอันไหนจะเอาลงเอาลงมาเลยสองอันแล้ว
ถ้าจะเป็นเรือเม
เราเอาลงมายัง
ไว้ส่งชาวบ้านออกมากินข้าว
เอาลงมายังสอง
เราลองกินข้าวแล้วกลับเข้า
กลับไปเข้ามาเข้าห้องน้ำเพราะจะต้องใช้ห้องน้ำกลาง ที่กลางแล้วก็ นั่งเรือกลับ
สองลำสองลำเอาไปที่พิธีเปิดสองลำ
เอาไปโน่น ไปจัดตรงนั้นให้สวยนะไปดูให้ดีตรงนั้นสวย ตรงนั้นมันสวย
เอาไปเลยสองลำ
ลงลงจะแบกจะแบก
ช่วยกันช่วยกัน